ฮัลโหลเฮลโหลทุกคนครใส่ไหมครับว่าถ้าทีมสาทุกคนพร้อมกันจะเป็นยังไงผมเป็นจัวในเกมนะแลาจะทำการปลูกพืชสร้างหญ้าเป็นเวลา100วันเ่อไม่เป็นการรอช้าผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ My Story in Colon Ireland รครับ จิตมีเป็นเพียงคอนเทนต์ที่ทำเพื่อความสร้างสรรค์เท่านั้นอยากเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงและไม่ได้มีเจตนาเป็นคนเจ้าชู้ตัวอย่างใดรวมถึงไม่ได้มีบุคคลจริงๆมีแค่ตัวละครในเกมโปรดใช้อารมในการรับชมขอบครับแต่จะว่าไปจะไม่ให้พูดถึงการแต่งตัวละครเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้พวกคุณหารู้ไหมว่าผมสามารถแต่งตัวละครตัวหนึ่งได้เป็นชั่วโมงโดยคอนเซปต์ในการแต่งตัวละครของผมนั้นก็เดาง่ายยิ่งกว่าอะไรดีนั่นก็คือตัวผมนั่นเองตัวผมที่หมายถึงอะไรเนี่ยและนี่คือผลลัพธ์ ในโปรดเชื่อผมเถอะว่าผมพออยายามที่สุดแล้วและนี่คือชื่อฟาครับผมเคียนดิสกอร์ไปผมเคยบอกพวกคุณแล้วใช่ไหมว่าชื่อนี้จะกลับมาหาพวกคุณไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึง่งใครยังไม่ดูก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมก็คาจะนอกเรื่องไปไกลไป,ไปหน่อยเรากลับมาสู่เกมของเรากันเถอะในวันแรกที่เรากลับมาจะมีคุณลุงคอนเนอร์มาต้อนรับเราไปอย่างดีคุณลุงคอนเนอร์ก็ได้ถามอะไรเราดหน่อยและนี่คือชอยที่ผมเรียกผมเห็นมังกรตีนเนี่ยผมชอบ วันที่1บ้านเรังหนูเนี่ยอย่างแรกที่เราทำเลยก็คือทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านดูดีมันลกขนาดเนี้ยใครมันจะอดใจไหวหลังจากนั้นผมก็ได้ปลูกม,มันฝรั่งกับดอกอะไรสักอย่างหนึ่งสามแค่นี้ก็รอเสียเวลาไปทั้งวันแล้วนอนดีกว่าผมเลยบอกไปว่าผมซ่อมบ้านใหม่แล้วนะวันที่2มีคนส่จมายมาแล้วนะหาคร่าวๆว่าเขามีกระเป๋าใบใหญ่หญที่ดีกว่าเดิมนะอากาศดีไปดีรดน้ำต้นไม้สักหน่อยน้ำหมด แต่จะว่าไปผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมจะจีบใครบ้างคนแรกเลยแม่สาวซูออนโยที่มีนามว่าอลิซคนที่2อใครเห็นหน้าก็ชื่นใจเอวาแข่ทางขนมปังเป็นดะคนที่3ลินลี่แม่สาวอิทเวิร์ดที่ไม่ค่อยอยากจะคุยกับผมเท่าไหร่คนที่4คือคนที่สามารถปอป้อมผมได้ชเอมคนที่5คนที่คอยรักษาแผลใจกับผมยูริคนที่6คุณหนูทรงเสน่ห์ที่ไม่เคยใจดีเลยผมเลยคนที่7จแม่สาวที่คอยซ้ารอยยิ้มให้กับผมอยู่ตลอดเวลาเมซี่คนที่8คนที่ชอบการปะจดภัยงี่งกว่าสิ่งอื่นใดซาร่าคนที่เก้ามินลี่คนที่อยู่ด้ คนที่มีเสน,เน่ห์มากกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยและคนสุดท้ายนี้นาะคนที่มีความเป็นผู้นําสูงสาม,มารถเพิ่งพาเธอได้ความจริงแล้วยังมีตัวละครที่ไม่เปิดเผยอ,อีก2คนและฝากทุกคนกด like, ไลค์ซับสไครป์เปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแต่ถึงยังไงก็จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ผมจะได้สร้างครอบครวกับเขา,ขเขาและคนคนนั้นจะเป็นใครก็ลองมไาดูนะครับผมแต่มันก็จะมีอีท้าเลือนในนั้นคือไม่มีใครเอาผมเลย ถึงยังไงก็เถิดไหนๆก็ย้ยยยายมาแล้วมาทำความรู้จักทุกคนก่อนดีกว่าดอกไม้นี่คือคุณครับคุณอริสสวัสดีครับเจผมอุ้มแมวตัวนี้กลับบ้านได้ไหมเนี่ยคนนี้มันหล่อเลยเนี่ยแต่น,ะตน้อยกว่าผมสมบัติแล้วครับคุณซาร่าชื้อหาได้นะเดี๋ยวดอกไม้ให้ไปจีบเธอไหนๆคุณปรีก็ทำอาหารแล้วก็ผมขอไปกินได้สิผมไม่มีเงินนะแต่ว่าชื่อคุณหญิงอ่ะว่าปรีจริงๆเหรอหรือว่าบอลีทำไมมันได้กระด๋อปรีมันแพงจังอะดูคุณดูเงินผมซิคุณจะเงินที่ไหนกินข้าวชอบดอกไม้นี้ให้ใครดีนะคุณจูอาี้ผมมั นะ้าคุณยู่รีไม่ชอบดอกไม้นะ่ะอย่าไปหยองครับชีวิตต้องไปต่อไม่ว่าผมมีของขวัญมาให้ไม่เป็นไรครับวันนี้อะไรนะครับทุกคนคลิปจบแล้วอ่ะเล่นตกแต่งหัวต้องไปล่ามเล็บที่จีบสาวใหม่แล้วแหละให้พูดตรงๆเลยนะก่อนจีบสาวห,หาตังก่อนไม่มีทีกินแล้วตอนนี้วันที่สามฝนตกเว้ยไปตกลงน้ำในวันนี้มีคสนส่งจดหมายมาอีกแล้วโดยซันนี่และเอเลนอร์บอกว่าเขามีของขวัญให้กับเราจะไปสี่รออะไรของฟรีใครไม่ชอบก็แตะไปที่ไหนนะ หกและครึ่งชั่วโมงต่อมาต้องนานเดินวนต้องไกลแล้วผมก็ได้ไปตกปลากับตา่ายไข่จำมลงมาลองตกสักหน่อยปลาพันไหนวะเนี่ยเฮ้ยลองดีปลาจริงเว้ย บางเดียวใช้เวลาจับติดิดีในเกมวันที่4เกมนี้จะขาดตัวร้ายไปคงเป็นไปไม่ได้โดยองค์กรน,นี้มามาดูดน้ำมันตัวรบีนของเราทำให้ธรรมชาติบริเวณนี้เกิดการเปนเปืเป้อนเลยโศวนให้คนบริเวณนี้ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ค่ะกับผมก็รองไปแบบพิพิธภัณฑ์ดูแลบเอิญเจอสก,ก็อตบระวนอะไรให้ฟังก็ไม่รู้ถ้าให้สรุปข,าขา้าข้ามมันจะบอกเราว่าเจออะไรมีค่าก็มาบริจาคให้่อยนะตีเมล็ดกลับไปปลูกสักหน่อยเรียบร้อย วันที่5วิดีมาก็เดินมาหาเราแต่บอกว่าทําสามารถใช้งานได้แล้วนะแล้วพี่มาเขาอีหิดอะไรผมเนี่ย่างเลือดพี่มาไปแลใงที่สุดสิ่งที่ผมพรอเรียนมาแต่วันที่หนึ่งเ็เติบโตพอที่จะขาได้แล้วมีเงินกี่ข้าวแล้วเว้ยูู หลังจากนั้นผมก็ได้เดินไปหาซูกิเพื่อเอาดอกไม้ไปให้แต่ผลลัพธ์มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะเหตุใดถึงทำให้ดอกไม้เลอะเทอะไม่เข้าใจแต่ทำมันไปแบบนี้ต่อไปจะมีใครชอบผมไหมเนี่ยอย่างน,น,น้อยก็มีซาร่าที่คอยปลอบประโลมใจผมแล้วนะวันที่หกน่านมันต้องพันหนึ่งแน่เนื่ยๆถ้ำก็เปิดแล้วเราไปลงถ้ำดีกว่าพอเราเข้าถ้ำมาอยู่ดีเบอร์เอิญก็เกิดแผ่นดินไหวพอดีแล้วคีร่าก็เดินเข้ามาพร้อมกับยี้ดาบให้เรามันจะซักแค่ไหนวะอินมอนเตอร์แค่ข้วงวายลมานจะแล้วด้ย เจองานประคิดมามาปานอัเนียปานทานตะวันปานหัวหอมปานประปิันเคลอดอมมาดิมาดิาดตัวนีิแค่สามฟองนี่ประฉลาดยิปบอกอะไม่ใช่หลุม,มอยู่ตรงไหนวะเจอสักทีหลังกน,นะผมก็ขุดต่อไปเรื่อยๆจนถลงชั้สิบผมก็ถึงชั้นห้าแล้วเพราะทุกๆห้างฉนมันมีลิฟต์อยู่ไงล่ะ และระหว่างทานตอนที่ผมกำลังจะวิ่งกลับบ้านอยู่ดีๆคุณลุงคอนเนอร์ก็เรียกผมไปปรับพฤติกรรมข้อหากวนตีเกินไปผมรอเล่นนะโดยนในนะัปัจจุบันนี้เมื่อเราเอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำเตี้ยร้ดินมากคุณเห็นตัวเอฟตรงนั้นไหมคุณครูไม่อยากให้มันอยู่บนกระดาษคะแนนคุณหรอกเช่นเดียวกับคุณคอนเนอร์ครับคุณลุงคอนเนอร์ก็เลยฝากเราให้บูรณาก่อแหงนีหน่อยให้มันกลับมาเป็นเอดั่งเดิมแต่ประเด็นใหญ่เลยนะ ทำไมเป็นผมก็ดกที่ต้องทำเล้ว,วะหลังจากที่เอาจะตึกมาก็เมื่อเอินเจอรีอารยิงอยู่พอดีโดยวิวธีจีบสาวครับเบื้องต้นก็คือการจีบบให้เธอไม่รู้ตัวหาว่าผมรู้ได้ยังไงน่ะหรอคุณรีอารครับผมปูดตอ,อมาเพื่อคุณเลยนะวายที่ยิ้มไม่ได้แล้วยิ้มให้เพระว่ามีใจใช่ไหมก่อนจบวันก็ซื้กระเป๋าสบายหนึ่ง วันที่7อยู่ดีๆเมื่อคืนผมก็ฝันอะไรแปลกๆก็ไม่รู้เดวันเด้่ันบอกให้ผมไปหาต้นไม้ศักสิทธิ์อะไรสักอย่างสมมติถ้ามันเกิดขึ้นในชีวิตจริงน,นะผมจะเดินไปที่ต้นไม้แล้วก็ขูดหาเลขเพื่อไปซื้อหวยผมรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ควรมาหาผมแต่ช้าในทุกๆวันเลยโดยพราโบเขาบอกว่าเขาเปิดร้านตีเหล็กอยู่นะสื่อในหนว่าไม่มีตังก็ไมต้อมาด้วยถน้ำชิวๆ ขอบอกแล้วว่าชื่อไม่จริงในเมื่อฝันแบบนั้นแล้วก็ลองไปดูต้นไม้สักหน่อยดีกว่าพอเดินไปดูด้อวู่ีก็เจอตัวแปลกๆอะไรเดินออกมาก็ไม่รู้ระหว่างวันก็ไปขุดเหมืองทักสาวสแต๊บก็ตกปลาวันแต่ทำไมไม่ได้ปลาหมึกหรอวะวันที่แปดก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกลางดึกในวันนี้ก็มีคนส่งจดหมายมาให้เราอีกแล้วโดยฉบับแรกมาจากดอตเตอริ่กํลาลังหาผู้ที่มีความสนใจในการดำน้ำอยู่ซึ่งมันจะเป็นใครไปได้นอกจากเราส่วนฉบับที่สองก็ดูค่างจะแปลกๆนิดหน่อยน่าจะมาจาก,กตัวเมื่อวานที่ไม่หนีเราหรือมะไม่รอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยและอยู่ดีตัวที่วิ่งหนีผมเมื่อวานก็โผล่มาโดยมันได้บอกเราว่ามันเป็นหัวหน้าเผ่าซึ่งผมก็ขอเรียกน้องตัวนี้ว่าน้องผิงลักการแอมอยู่ดีมันก็ให้เน่พิเศษกับเราด้วยหรือว่าจะเป็น คิดเล่เพลินไปหน่อยน้องผิงก็บอกผมไว้ให้ผมลองเดินไปตรงที่แท่นบูชาโดยแท่นบูชาได้บอกกับผมไว้ให้ผมถวายของเพื่อแลกกับการเดินทางที่ง่ายขึ้นเล่มเสียงเหนื่อยแล้วกูพบวกคุณจะเชื่อไหมแต่ผมบอกว่านี่คือครั้งที่สองทนะี่ผมเจอลิลลี่ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาหาตัวจับย่าสุดๆลิลลี่ครผมเอาขนมมาให้หวังว่าจะชอบนะนนแล้วผมก็เดินไปหาดตรตรหลิงเพื่อสมัครเป็นนักดำน้ำอย่างที่ผมบอกครับว่าควสมัครมีผมแค่คนเดียวผมก็ไม่จะไปต้องมาแย่งกับใครแล้วพอด็อตเตอร์หลิงก้ดนี้หูผมก็ ไม่ได้ก่อสของบัตหรือเว้ยตั้งแต่ตอนนั้นเมก็กวา,าดถายะใต้ทะเลตั้งแต่ห้าโมงยนสามทุ่มเสียง yeah. อยู่ท่ทีไหนวันที่ก้ามีคนมาหาอีกแล้วนี่ผมดังมาจากไหนเนี่ยไม่มีแล้วมากค่ะเขาเอาแบบแปลงเครื่องสก,กัดมาให้เราเฉยๆปฏิบัติโดยเวย้ยก็ออกจากบ้านพอได้จัดสวนใหม่นิดหน่อยแล้วก็เป็นอะไครับผมเลือกด,ดอกที่ดีที่สุดที่คุณเลยนะผมสารภาพเลยครับว่าผมไม่อยากจะเจอหน้าลุงแซมส,สักเท่าไหร่เจอทีไรหมดตัวทุกทีผมว่าผมต้องมีเครื่องฉีดน้ำไปไวยแล้วแหละไม่งั้นวันวันไม่ได้ทำอะไรแนะ่ลดแต่น้ำอะ่ะวันที่สิบผมก็พูดไปอยู่ๆว่าผมต้องมีเครื่องฉีดน้ำมาแล้วและมันก็มาจริงๆแต่ทีเด็ดของวันนี้เลยในที่สุดเป้าหมายของเราก็้าลคครับทุกนหัวววใจดงแรกมาเลย หรือว่าคุณดูงาด้ผมได้สิวันนี้เป็นแตเรื่องดีๆเว้ยแถมวันนี้มีงานเทศกาลด้วยก่อนเขาร่วมงานถวายของก่อนละกันพอผมถวายเสร็จยู่นี่ผมก็ได้น้ำพิเศษมาแต่ดูจากท่าทางน่านะจะอร่อยน่าดูเอาละครับทุกคนเพื่อปเป็นการเสียเวลาผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานเทศกาลชากุระ ก่อนอื่นเลยผมขอเข้าเรื่องกิจการมินิเกมสักหน่อยแต่ขอซ้อมก่อนละกัน <c oughs> ก็ง่ายๆปะ,วะ <c oughs> าวานนาทีพิธีทีนี้ผมก็ลองแข่งจริงลยละกันมาดีตรงแรงชนะผมไมาได้อะอก, <c oughs> ก็ไม่ได้อยากจะขิงสพรเท่าไรแต่พอดีก็ได้ที่หนึ่งมาอย่างง่ายดายเด้วนี้คือครั้งแรกที่ผมได้เจอวากุลนล,ลี่ที่ว่าหาตัวจับยากแล้ววากุนี่ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยเรื่องความหล่อน,นี่ผมไม่ยอมใครนะแต่วากุผมยอมไม่คนหนึ่งก็ได้ นี่รดราคาแล้วจริงเหรอหลังจากทีผมทักทายเราสาสาวเสร็จทีนี้น่าันเริ่มอีเวนต์หลักกันเถอะอีเวนต์หลักก็คือหม้อชาบูที่จะให้ทุกคนใส่วัตถุดิบคนละชิ้นแล้วมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วใช่ครับผมเลือกใส่ดอกไม้ไปไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ทีนี้ทุกคนก็จะมารวมตัวกันเพื่อมาดูผลลัพธ์ของหม้อชาบูนี้ ก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับหรอกนะแต่ผมรู้สึกว,ว่านั่นเป็นเพราะผมวะขอโคษครับทุกคนวันที่11วันนี้ผมก็จะมาคุดเหมือนเล่น,ลนแต่อยู่ดีๆน้องผิงก็โผล่มาอีกแล้วเพราะกับว่าเราให้เขปล่อยคําซาบเผาของเขาโดยวิธีการปลดคำสาปก็คือการที่เราต้องลงไปชั้นที่ลึกที่สุดของเหมือนในแต่ละห้องอยังไงมันก็ไปทางที่เราไปอยู่แล้วผมก็ไม่รู้จะปฏิเสธทำไมถ่าจะได้ของฟรีแล้ววันนี้ดูเหมือนว่าดวงจะเข้าข้าวผมด้วยผมตีตับมๆผมก็เจอหลุมแล้ว ชั้น20ผมได้แบ่งโบน,นัสเพิ่มความเร็วมาแปลว่าพายในวัวนเดียผมสามารถลงไปได้ถึงชั้น20เลยแถมได้วุฒใหม่ด้วยเหมือนที่12กระดมปีที่ผมปลูกมาตั้งนานในะที่สุดก็เติบโตแล้วแครอทด,ด้วยเติมเพิ่มความสวยงามให้กระสวนของผมได้ทําทางเดินขึ้นมาอย่างนนก็ดูดีขึ้นมานดีนึงนะเนื่องจากช่วงนี้ผมไม่ได้จีบเหล่าสาวเลยก,เก็เลยกะจะเซมมาฟินกับคุกกี้ไปจีบสักหน่อยแล้วก็ไปย่างด้วยเพราะผมได้ข่าวว่าซาร่าชอบบอกว่ายูริครั้งนี้จะชอบนะว้า ไเห็นเธอยิ้มไม่ชื่นใจรักเลยเหรอป <Hey. S 1> ไปงานก็นเลยนไปครับวันนี้ผมจะอัปเกรดอีเตอร์ไปด้วยนะนัที่หนึ่งคารพันห้าได้หรอตาราเธออยู่ในปลายาของเธอมันอยู่กับผมปลายาตัวนี้มีไว้เธอคนเดียวนะครับเห็นไหมมันได้ฝนเอว่าผมเอาคุกกี้มาให้ที่หนังอบขนมปังไม่ต้องเปิดเตาแล้วนะทําไมนะหรอแค่เธอยิ้มให้ก็อุ่นไปทั้งหัวใจแล้วอ่ <c oughs> <c oughs> อินเมื่อไหร่เอมผมสีพาสต้ามาให้ด้อ ผมรู้สึกว่าเลเวลการจีบของผมอัพขึ้นแล้วแหละร้องเมียวอย่างนี้กับอากบพ่ไม่นอนวันที่13หัวใจขึ้นไม่ต้องสองคนแนะ่วันนี้คงกัดไปซื้อไม่ได้ชิวๆสักหน่อยอยู่ดีแซมก็เกิดดาราม่าอะไรกันใหม่รึให้สรุปคร่าวๆก็คือตอนนี้ไม่มีผลิตภัณฑ์จัท้อทิ้งเลยเธอเอามาให้หน่อยสิไหนๆก็ได้กล่องตุ่มมาแล้วได้เปิดกาชาสักหน่อยลลับก็ไม่แย่เท่าไหร่แล้ววันนี้ผมก็ไปลงเหมือปอีก5าชั้นครับวันที่14ไปบริจาคของ วันที่ส5ผมไปรับเคียวที่ผมเพื่ออัปเดตมารวมถึงเปิดจุ่มนิดหน่อยเนี่ยก็ได้อัญยะมณนีเหรอวะระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางเพื่อไปดำน้ำผมก็บังเอิญเจอลุงจิมถ้าคุณไปดรูลุงจิมคือใครก็คือพ่อของลิลลี่นั่นเองถ้าไม่อยากเล่นลุงจิมก็เรียกว่าพ่อครับก็ได้นะไม่มีอะไรมากครับลุงจิมก็แค่เล่าเรื่องเก่าๆพ่อกระทำรูปตกเอาไว้เอาละตอนนี้ถึงเวลาด,ดำน้ำแล้ว้ยแต่จะว่าไปาผมยจะบอกพวกคุณแล้วผมดำน้ำไปเพื่ออะไรถ้าตามเนื้อเรื่องเราดำน้ำเพื่อขจ,จัขดคันน,น้ำมันผเพื่อ นอกจากดำน,น้ำโอเคครับผมขอใช้ช่วงเวลานี้ในการชี้แจงสักนิดหนึ่งเนื่องจากที่ผมเพิ่งเปิดโหวตไปในคลิปที่แล้วว่าผมจะเล่นเกมอะไรต่อดีซึ่งสรุปได้ว่าผลโหวตยอดเมคับสูงที่สุดลใลยเหตุผลที่ผมยังไม่ลงเมค้าในทันทีเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่สำหรับผมแทคคลิปนี้จะมีทีเซอร์เล็กนน้อยเกี่ยวกับเมค้าและดูจจบจะเป็นการขอบคุณมากครับและอย่าสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์และซับสไครต์กับผมด้วยอ่ะคุณได้ทำในสิ่งที่ผมพูดไปก็ขอภาวนาให้คุณได้เจอสิ่งดีๆนะ ผมหมดเงินไปเยอะมากกับแอปปลาย่างเนี่ยแตวจริงๆมันก็คุ้มนะเดี๋ยวผมลืมบอกไปว่ายูกีมีใจให้ผมแล้วนะแค่นหนึ่งดวงอะแล้วระหว่างที่ผมกำลังจะเข้าร้านเฮงเอาก็บังเอิญเจอคัสซี่ที่ผมไม่ได้ตั้งใจมาดูเลยอ่ะแปลว่าช่างมันแต่ครับมันไม่ค่อยสำคัญกับในเรื่องซะเท่าไหร่ซึ่งผมมาที่นี่เพื่อซื้อพิซซ่าให้เมซี่มีคนบอกผมมาว่าเมซี่ชอบพิซซ่าสุดหัวใจเมซี่บอกว่าทุกครั้งที่ได้กินพิซซ่าทำให้เขานึกถึงบ้านตลอดเลยไหนๆก็คิดถึงบ้านแล้วเราแวะมคิดถึงผมหน่อยก็ไไไไไดดด้้้ออาา้้นนนนนนะะะแแลลววใใรหหหห่่่่่าาาาางผผมมมมเเเเิปปปชออออออพพืืสตตัย ผมจะบอกว่าตอน6สตาร์ว่าครับทุกคนก่อนจบวันผมก็ได้มาเคลียร์พื้นที่แถวบ้าน ที่สิบเก้าในที่สุดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้ออกนกับผมซาร่ายอมไปเอาเด็กกับผมแล้วไม่อยากจะคิดเรืว่าพูดได้คนแรกข,ของผมจะเป็นซาร่าเพื่อให้กลารเด็กคันได้ด้วยความทรงจำที่ดีสำหรับเธอผมเลยเลือกสถานที่ที่ทำให้เธอรู้ซึกเหมือนเป็นชนภัยอยู่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะโรแมนติกนะแต่พอชวนไปตกปลาก็ไม่ค่อยโรแมนติกเ,เท่าไหร่แต่อย่างนอามันก็เป็นความทรงจำที่ดีมันดีสำหรับซาร่าไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หัวใจเธอขึ้นมาสองดวงแล้วนะวันที่ยี่สิบในวันนี้มีจดหมายมาแล้วบอกว่าพวกนี้มีงานเทศกาลและใช่ครับผมจำ กำลังกายอยู่แต่กะจะไปจีเธอสักหน่อยเธอก็เมินผมอีกแล้วเหมาโลดในแง่ดีนะว่าเธอจะไม่บ้างอะไปดำน้ําย้อนใจดีกว่าวันที่21เอาละครทุกคนในจีสุดเทศก,กาลปลูกป่าก็มาถึงแล้ว ฮ่าฮ่าบรรดาเราสาวสาวที่ผมก็ลังจับเจ้ารวงตัวที่นี่กันหมดเลยเดี๋ยวผมจะคิดไปเองไยเดียวก็เถอะดูเหมือนลิลลี่ไม่ค่อยถูกกับงานแบบนี้นะแบบว่าสิ่งนี้จะทำให้เธอรู้ดีมากขึ้นนะความจริงแล้วเขาจะให้ช่อดอกไม้ในกับซูกินะครับผมแต่ผมเห็นบรรดาราสาวสาวที่ผมจีบจู่รวมตัวกันทินี้ผมก็ไม่กล้าแล้วสิรู้สึกผิดยังไงกันใหม่รุ้ในเมนอีเวนต์นี้ไม่ค่อยมีดราม่าครับก็แค่ฟ้นฟูธรรมชาติให้กลับมาดีเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างก็จบอย่างแฮปปี้เอนดิ้ง แต่ไอวินนี่ทําให้หัวใจผมขึ้นมาเยอะเลยนะแล้ไอ้เบนมันมาจากไหนวะเน,นี่ยวันที่22วันนี้ผมกัจะจีบอริยาด้วยมัฟฟินร้านดังเจ้าเดิมแตนการที่จะให้ขขเขากลั้นใจนะมันแย่กว่าที่คิดไปเยอะเลยเพราะอ่านั่นหรอว่าเธอไม่ยอยากคุยกับผมไงอริยาคุยกับผมหน่อยเดี๋ยวผมก็ยืนรอไปครับกว่าเธอจะเสร็จ แข็งแร่งมากอาริยาพออาริยาเสร็จผมาก็ให้ขวนอาริยาตามเกิดอ่ะผมลืมบอกไปหรอว่านี่มันเกิดนางน,นะระหว่างที่ผมกำลังจะไปขุดเหมืองซึกหน่อยอยู่ดีๆก็มีมอนเตอร์โผล่มาแต่ซาร่าช่วยผมไม่ได้ทันแต่คุณดูกระบวนท่าน,นะสิหรือว่าซาร่าจะเปสาหลักบาวารีนะกระบวนท่าที่หนึง่งดาบพาวารีวันที่23ผมสามารถชวนเอวาไปออกเดทได้แล้วเป็นการเดิอกาแฟที่หวานที่สุดในโลกเลยต่อให้กาแฟมันจะขมขนาดไหนแค่ได้นั่งกัดเธอทุกอย่างมันก็หวานหมดแหละ วันที่24วันนี้ก็เป็นวันที่หวานอีกเช่นกัน,มนเมื่อวานเพิ่งปนเด็กกับเอวาวันนี้ว่าเด็กกับยูริสรู้ซึกผปิดยังไงก็ไม่รู้ว่ะตอนที่ผมกำลังดำน้ำอยู่อยู่ดีดก็เพิ่งเอิเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นสิ่งที่ทุกคนเล่าว,ว่ามันเป็นเพียงแค่นิยายผมกลับได้เจอมันด้วยตาตัวเองแต่ทำไมผมกลับรู้สึกว่าได้เจอรักแรกพบนะหน้าตาอันจิ๋วของเธอเบลาตาสงสัยที่ไม่มีใครเคียบเคียงรอยยิ้มที่เห็นทำให้เราอัานมืดมนกลายปาเ,าเป็นสีชมพูทั้้เนนีคจะป็ กขอโทษครับผมติดเล่นไปไหนอเอาเป็นว่าผมบังเอิญเจอนายเงี้ยและนางเงี้ยโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วสิ่งที่เด็ดที่สุดในจังหวะน,นี้ก็คือเคล็บสีเงินมาเป็นโซนโดยนิสโซนประกอบของสปริงชีดน้ำหลังจากนี้ผมก็ไม่ต้องลดน้ำเองแล้วเว้ยแล้วคนที่ตื่นเต้นม,มากกับผมก็คือดอตเตอร์หลิงนี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมเพิ่งรู้ว่าเกดีเป็นระบบอัพสกิลด้วยอยู่ดีๆก็รู้สึกโง่ยังไงก็ไม่รู้ัที่ยีมาเกิดเมซี่ไม่ต้องห่วงครับผมไม่พลาดโอกาสสำคัญอย่างนี้แน่นอน acy, สุดขัีนน่้น ผมก็จะมาจิบลิลลี่ซะหน่อยแต่มันมีมข้อความนี้ได้ขึ้นมานะผมก็ไม่อยากจะบุกไปถึงบ้านหรอกนะแต่ลิลลี่แทบไม่ออกจากบ้านเลยแล้วผมจะจีบยังไงอยู่ๆส่งคอมเธอหนะ่าจะแรงพอโตเลยเนี่ยอยู่ดีๆผมก็สามารถช่วยลิลลี่ไปออกเดทได้เฉยเลยไปไหนดีละ่ะ ไปแช่น้ำที่ออนเซ็นแล้วกันน้ำร้อนเป็นอันฟินที่สุดหลังจากที่ผมปลูกคาสาให้กับยักษ์ตนนี้ซึ่งยักษ์ตนนี้มีน้ำวอกครอ๊คโดยกรอ๊คสามารถพาเราไปยังหม,มู่บ้านยักษ์ได้คุณอาจจะงงอยู่ว่าผมไมปปลูกคาสาตอนไหนความจริงแล้วเนื้อหาส่วนนี้อยู่ในวันที่27แต่วันที่ผมลืมอัดอดีให้พอผมเถอะวันที่29ขึ้นต้นเดือนใหม่แล้วนะหากพวกคุณยังจำกันได้จะมีตัวละครหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยคนนั้นก็คือหนีหน้านั่นเองหลังจากที่เธอได้ห่างหายจากที่น,น,นี่ไป ขินต้นเดือนใหม่ก็มาพร้อมกับพื้นผักพันธุใหม่รอบนี้ผมจะปลูกพริกเพราะผมจะเป็นคนร้อนแรงแล้วก็หัวไช้ท้ากับข้าวสาลีผมปรับปรุงส่วนของผมสักพักจนตอนนี้มันก็เสร็จแล้วที่30 เธอเป็นคนแรกเลยนหมที่ผมรู้สึกแคปี้เวลาเจอมาบ้าของผมอยู่ดีๆเธอก็มาทามห,หาประวัติแท้จากเราไหนๆก็มาหาแล้วครับคณหมอผมรู้สึกว่าผมมีอาการแปลกยังไงก็ไม่รู้เวลาผมเจอหน้าคุณจีนหัวใจผมเต้นแรงตลอดเลยในวันเดียวกันผมก็เดินมาหาแซมเพื่อซื้อมเมล็ดนะปูเพิ่มแล้วบังเอิญก็เจอคสซีนที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเอวาแต่ทำไมวันนี้เธอกระสดดเปพิเศษนะว้ายมีแอบจับมือด้วยเปล่าหรอกพอดีผมง้อมือไปโดนต่อเผารอบดีผมกันจะลูกม่เคอเทศกระดกขุดเพิ่มก่อนมาพาเอวาไปแหงเอาสักหน่อยวันที่ 33นี่มีอยากจะเชื่อว่าดิลลี่อยู่นอกบ้านเอาละครับทุกคนหลังจากนี้ผมจะไม่บอกค่าหัวใจของใครแล้วถาหากว่าคุณเชียร์ใครอวยใครหรือคิดว่าใครค่าหัวใจบ้าที่สุดก็ลองมินไว้ใตาคิดได้นะครับวันที่3 4ตอนนั้นอะไรโดนแจ็คก็ไม่รู้อยู่ดีผมก็ยื่นดอกไม้ให้ย,ยูริตอนที่ย,รย,รยูริไม่ชอบดอกไม้ตอนนั้นผมแบบอ,อืแบบผิดหวังในตัวเองสุดๆดวันที่35ในที่สุดกับไรก็แรกก็ไม้เห็นแล้วคิดจรับกลับขอบคุณดีนะ เอ็งที่รักได้หรอวันนี้ผมได้ชิญยูริไปเที่ยวเพื่อเป็นการไถ่โทษแดี๋ยผมรูเสียว่าผมคิดผิดไปไหนที่พาเธอไม่ได้วอลเล์บอลแล้วไปเล่นคิวหัวเต็มแรงเลยนะกะจะไปจีบดีอาร์แต่ก็ถูกเมินอยู่เช่นเคยก่อนกลับบ้านก็เจอคัสซี่ของเอวายอีกแล้วทำไมมันไม่บ่อยจังวะล่าวคราวก็คือเอวายได้รับสิทธิแข่งขันในการทําขนมปังวันที่สามสิบหกพลิกเติบโตขึ้นมาติดเลยที่สามสิบแปดเดดีกับอลิซมาได้แหละ อยู่ดีๆวันนี้ดิอาร์ก็ยอมไปเที่ยวกับผมไม่อยากจะเชื่อผมไม่ค่อยรู้แน่ชัดเท่าไหร่ว่าดิอาร์ชอบอะไรสมองที่ๆอย่างผมก็คิดออกแค่ที่นี่นี่แหละขยายส่วนเพิ่มสักหน่อยวันที่สามสิบเก้าวันนี้มีคัฟซีของมิลลี่เธอพูดถึงเทพีตรงทะเลสาบแต่ผมไม่กล้าพูดหนะพวกมันถวายของให้เธอประจำนตกปลาเล่นดีกว่า ตอนแรกผมก็จะไปดำน้ำแต่คุณก็รู้ว่าผมไปไหนก็มีคาซี่อยู่ตลอดเวลาแลวผมบอเออเหว่านี่น่าโดมมนเมฆพุทกัดก็ยังดีที่ไม่อันตรายต่อชีวิตไม่มีแล้วมากครับผมกแค่อยากจะบอกแมงเมฆพุทตอนนั้น,นว่าดำน้ำหาแมงกมฆพุนดีกว่าวันที่40ในที่สุดงานเทศกาลที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ก็มาถึงบรรดาเราสัสสัสน่ารักน่า,นาชังทั้งหลายผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานเทศก,กาลสัตว์เลี้ยงครับ ทำไมผมรู้สึกตื่นเต้นตัวใครนักเจนลลี่นะช่วงนี้ลีอาดี้ไม่ผมบ่อยขึ้นนะเนี่ยในงานนี้มีเกมผีควาให้เล่นด้วยแต่ยังไงผมก็ที่หนึ่งอยู่ดีนั่นแหละแต่สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดในงานนี้เลยคือมันมีเกมหลายเกมมากแต่ผมเล่นไม่ได้คือว่ามันต้องมีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นบูหมากาไก่แต่ผมไม่มีลไงผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดือออกจากงานน่าเศร้านะเว้ย วันที่42ในขณะที่ผมไปหาดิลี่ที่บ้านเพื่อจีบเธอเหมือนเดิมดีๆผมก็กลับมาเอิญมาเจอปัญหาข้อบครัวซะงั้นที่43ก็มีคนสนใจม,มาาตรงมันี้คือนัดผมไปเดทหรอเนื่องจากงานอีเวนท์ที่ผ่านมาทำให้ผมได้รู้ว่าถึงเวลาที่ผมต้องเลียงสัตว์แล้วสิไม่รอช้าครับจัดเปน็นหึงกลุ่ม หลังจากที่ซาร่าห่างหายจากคัสซีไปนานก็มันมีอะไรมากครับแค่ได้รู้ว่าซาร่าพาขนแมวจริงๆผมก็ไม่ได้อยากพูดคำนี้หรอกนะแต่คัสซีเอวามันมา,าอีกแล้วว่ะดิแล้วมันจะมาแบบมันได้ตั้งใจด้วยนะผมได้คิดแน่เลยวันที่44ผมรำไม่ชอบพี่ยูริอยู่กับไอ้นี่แล้วนะสิรู้สึกมื่กินแปลกแตแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผมกับยูริไม่ได้เป็นอะไรกันเอาเช้ยอย่างน้อนวันนี้ลิลี่ก็ยอมมาเที่ยวกับผมแล้วนะวันที่45เนื่องจากสร้างครอบเสร็จแล้วถึงเวลาที่ต้องหาสัตตตวว์เเเเเลลลลีีีี้้้้้้้ยยยยงงมมมมมมาาาาใใสส่่่่่่โออออคคครรรััััับบบบททุุุกกกกกนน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 นไไไไไดดหหหหูจจจ๊๊จ๊ิิแแแแะปผผ ไปแนวน้ำเล่นดีกว่าตอนขึ้นมาจากปกก็เจอแคสซีขอ,อารีสแล้วผมรู้แล้วนะว่าใคสซี่จใหม่มาจะใช่ครับซูกิเป็นคนส่งมาตอนนี้เมื่อขอเราขึ้นไประดับอีแล้วเพราะผมคน,นเดียวลนล้วนวันที่47ผมอยากให้พวกคุณดูฉากนี้มา,มากเลย ุงแซมีเอวหวานใช้ได้เลยเนี่ยวันที่51คุณพอสจุดหมายมาว่าฝัดตัดฟืนหลังบ้านเขาหน่อยแต่สำหรับผมนี่ไม่เรียกว่าฟืนแล้วนะผมว่าคุณพออาจจะเข้าใจอะไรผิดนิดหน่อยอ๋อหมายถึงอันนี้นี่เองดี52้วันนี้นเั่กิดเรีอาไมตตัวห่วงครับทุกคนผมเตือมของขวัญไปเรียบร้อยแล้วผมเห็นลีอาพูดมีความสุขผมก็ล้นออกปากนะครับทุกคนไปเดกับลีอาดีกว่า พอดีจังหวะที่ผมเล่นผมรู้สึกเอกใจกอะไรบางอย่างครับคือดิปป้ามาซื้อมะเขือเทศจากเรา4ี่ลูก400แต่พอดีแซมรับซื้อเราลูกละสามสิบโอ้โหโดนกดราคายับเลยนะเนี่ยวันที่54สทุกคน,นกยิสุดบ้าเราก็ไม่ใช่รูหนูอีกต่อไปแถมจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาอีกด้วยพอผมจะรับเลี้ยงแมวมาเลี้ยงผมเลือกน้อนตัวนี้ครับผมรู้สึกถูกชะตากับมันมากเลยหน้ามังกรตีนดีผมขอตั้งชื่อน,นอนว่าไอ้ข่าวตกยีนผมก็มาดำน้ำอะ่อะอะ่ะผมอยากบอกผู้คุณอย่างหนึ่งว่าผู้คุยสงสังย อะนะครับผมกำลังดำน้ำไม่ก็ขุดเหมืองอยู่วันที่55ทําทำไมไอ้ขามันน่ารักจังเลยทุกคนครับผมขอตนรับทุกคนเข้าสู่งานเทศกาลเก็บขยาย,าย,าย ในรอบนี้มีหลายอย่างให้ทําเลยครับไม่ว่าจะชักขยะหรือว่ายน้ำจะมีไม่ไม่เดียแย่ผมก็ที่หนึ่งเหมือนเคยในส่วนของอีเวนต์หลักก็คือเก็บขยะครับมันจะมีอะไรน่าจะเก็บขยะหรเพราะมันคืองานเก็บขยะวันที่56หวันนี้วันเกิดของยูกิตอนนี้บ้าของเธอร็อกอยู่แต่ไม่เป็นไรครับต่อให้ตาฝนผมก็รอเธอได้พอผมให้ของขวัญเธอแล้วผมรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับวันที่59ผมไม่รู้ว่าคุณมีความสงสัยบ้างหรือเปล่าว่าทำไมผมถึงดำน้ำบ่อยเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะเดินทางไปสู่ มหาสมุทรที่ไม่มีผู้ใดคิดว่าจะมีอยู่จริงขอต้อรับทุกคนเข้าสู่เกาะแห่งานเงื่อครับ เป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าถ้าหารชิปชอบกรร็รบกวนกดไลค์และสับสไครต์ให้ด้วยนะครับผมจะรีบเขียนเกมเใหม่และพาร์ทใหม่มาอย่างรวดเร็วถ้าผิดพลาดไปการไหนก็ขออาภัยไว้ณที่นี้ด้วยตามที่สัญญาครับเชิญรับชมเทลเลอร์เลลิกน้อยๆจากผมได้เลย ดีและครับบ๊ายบาย